ปี 2026 เปิดมาได้สวยใช่ไหมครับ ตลาดหุ้นทั่วโลกทำ New High หุ้น Tech วิ่งกันระเบิดเถิดเทิง บรรยากาศเหมือนปาร์ตี้ที่ไม่มีวันเลิกรา แต่ช้าก่อนครับ ท่ามกลางความอิ่มเอมใจนี้ นักลงทุนรายใหญ่ระดับโลกเริ่มเห็นอะไรบางอย่าง เขาเห็นสิ่งที่เป็นความเสี่ยงที่ถูกมองข้ามมากที่สุดในปี 2026 เลยทีเดียว มันไม่ใช่สงคราม มันไม่ใช่โรคระบาด แต่มันคือเงินเฟ้อที่เกิดจาก AI ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมเทคโนโลยีที่เราคิดว่าจะมาช่วยสร้างกำไร อาจจะกลายเป็นตัวการที่ทำให้ตลาดพังซะเอง ก่อนจะไปดูความเสี่ยง เรามายอมรับความจริงกันก่อนครับ ว่าปี 2025 ที่ผ่านมา หุ้น Tech 7 นางฟ้า แบกกำไรตลาดหุ้นสหรัฐไว้ถึงครึ่งหนึ่ง บวกกับความหวังว่าธนาคารกลางเฟดจะลดดอกเบี้ยทำให้ทั้งหุ้นทั้งพันธบัตรวิ่งทำสถิติดีที่สุดในรอบ 5 ปี ทุกคนหวังว่าปี 2026 นี้ รัฐบาลสหรัฐ ยุโรป ญี่ปุ่น จะอัดฉีดเงินเข้ามาอีก เศรษฐกิจก็น่าจะไปต่อได้ยาวๆ แต่ว่าจุดนี้แหละครับ อาจจะเป็นจุดตายได้ เพราะเมื่อมีเงินอัดฉีดเยอะ บวกกับการลงทุน AI ที่บ้าคลั่ง มันอาจจะเป็นส่วนผสมชั้นดีของระเบิดเวลาเงินเฟ้อ หลายคนอาจสงสัยว่าปกติแล้วเทคโนโลยีมันต้องทำให้ของถูกลงไม่ใช่หรือ คำตอบคือใช่ครับในระยะยาว แต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับ นักวิเคราะห์จาก Morgan Stanley และ Deutsche Bank ชี้เป้าไปที่สงคราม Data Center ครับ พวก Hyperscalers อย่าง Microsoft Meta Google กำลังทุ่มเงินระดับล้านล้านดอลลาร์เพื่อแย่งกันสร้าง Data Center สิ่งนี้ทำให้เกิด demand มหาศาลใน 2 อย่างก็คือ 1. พลังงานไฟฟ้า 2. ชิปขั้นสูง เมื่อความต้องการล้น supply ราคาก็พุ่งครับ Morgan Stanley ถึงกับฟันธงว่าเงินเฟ้อสหรัฐจะค้างเติ่งเหนือเป้า 2%ยาวไปจนถึงสิ้นปี 2027 เพราะต้นทุนพวกนี้แหละครับ แล้วถ้าเงินเฟ้อไม่ลงจะเกิดอะไรขึ้น Trevor Greetham จาก Royal London Asset Management เปรียบเทียบไว้เห็นภาพมากครับ เขาบอกว่าดอกเบี้ยที่ตึงตัวจะเป็นเข็มที่มาจิ้มฟองสบู่นี้ ธนาคารกลางจะไม่ลดดอกเบี้ย หรือเผลอๆเนี่ยเขาอาจจะกลับมาขึ้นดอกเบี้ยด้วยซ้ำ พอต้นทุนการเงินแพงขึ้น โปรเจกต์ AI ที่เคยวาดฝันไว้สวยหรู ต้นทุนก็จะบานปลาย กำไรจะหดหาย และความน่าสนใจในการลงทุนก็จะลดลง นี่ไม่ใช่แค่คำขู่ลอยๆนะครับ สัญญาณเตือนเนี่ยมันเริ่มมีมาบ้างแล้ว Oracle เนี่ยเดือนก่อนหุ้นร่วงหนักเพราะเผยตัวเลขรายจ่ายที่พุ่งสูงขึ้นจากการลงทุน ฝั่ง Broadcom ก็ออกมาเตือนว่า Margin กำไรขั้นต้นเนี่ยจะโดนบีบ ส่วน HP เขาบอกชัดเจนเลยว่าปลายปี 2026 จะเจอศึกหนักจากราคา Memory Chip ที่แพงขึ้น เพราะคนแย่งกันเอาไปทำ Data Center Kevin Thozet จาก Kamiyak ถึงกับบอกว่า ตอนนี้เขาเริ่มหนีไปถือพันธบัตรที่ป้องกันเงินเฟ้อแล้ว เพราะตลาดกำลังประเมินความเสี่ยงต่ำเกินไป Deutsche Bank คาดการณ์ว่าภายในปี 2030 เม็ดเงินลงทุนใน Data Center จะสูงถึง 4 ล้านล้านดอลลาร์ ถ้า supply ของชิปและไฟฟ้าตามไม่ทัน เราจะเจอภาวะคอขวดที่รุนแรง และราคาสินค้าก็จะเฟ้อขึ้นไปอีก จอช เฉิน อดีตผู้บริหาร Meta เตือนสติทิ้งท้ายไว้ว่า เมื่อชิปแพงขึ้น ต้นทุน AI สูงขึ้น ผลตอบแทนนักลงทุนลดลง สุดท้ายเม็ดเงินที่ไหลเข้ากลุ่ม Tech ก็จะเริ่มเหือดแห้ง ดังนั้นปี 2026 อาจจะไม่ใช่ปีแห่งการหลับตาจิ้มหุ้น AI อีกต่อไปครับ แต่เป็นปีที่เราต้องจับตาดูตัวเลขเงินเฟ้อและต้นทุนของบริษัทพวกนี้ให้ดี คุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าฟองสบู่ AI จะแตกเพราะเงินเฟ้อจริงไหม หรือเทคโนโลยีเอาชนะทุกอย่างได้ คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันครับ ถ้าชอบข้อมูลแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ